เขาเขาบ่ได้ว่าจะวอน้ำผู้ซอย
ยอดวิวอะไรนะ ยอดผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปมาเป็นเดือนแล้วนี่ แต่เรายังอยู่นะร้านเรายังเปิดนะครับ ร้านเรายังเปิดร้านส้มตำแยกเครื่องสาขาสอง
เปิด เราเปิดทุกวัน
เห็นมีดเข้ามาแวบๆอยู่บอกว่าคลิปผมเป็นคลิปอันตรายอีกนะ
เอาเหรอ
ปาดเลยบ่จำเป็นต้องปาดไว้ บางคนเขาบีบบางคนเขาบ่บีบ สูตรของเราเราบีบก่อนที่จะไปตำบางคนเขาจัดไว้จัดไว้แล้วก็เอาไปลงเลย
เอ้ย
สูตรของระเบียบ
เชฟนี่ซัวสิมาได้แต่คุกคุณได้เนี่ย
อืม
ผมเพิ่งออกมาจากทัณฑสถานครับ
อืมนั่นแหละของแท้
ไปสอนนักโทษครับ
อันนี้ตำอะไรครับ
เชฟนี่
เมื่อกี้ตำ
อันนี้ก็ตำมั่วเหมือนกันครับ
เมื่อกี้ตำอ๋อตำซั่วตำซั่ว
ตำซั่วใส่ ใส่นี่แหละครับ ใส่
อ๋อข้าวปุ้นขนมจีน
ขนมจีนครับ
ตำซั่วนะไม่ใช่ตำซั่ว
อุ้ยอืมน้ำแตกเลยกันทีเดียว
ที่ดีครับสุดยอดใส่มะละกอลงไปครับ
ใส่มะละกอลงไปครับ ตาม
ลูกพอเหมาะๆสามหยิบสี่หยิบครับ
สามหยิบสี่หยิบมะละกอตอนนี้ลูกละยี่สิบบาทครับแพงเหมือนกันเนาะ
มาร้านเรานี่ เรายังให้อิ่มครับ อิ่มแน่นอนครับ เข้ามานี่อิ่มแน่นอนไม่อิ่มตำให้ใหม่ครับใส่หมดเลย
อ่ะหมดเลย
อืมงั้น
เอาเอาอย่าละอย่าเลยเอาตามสูตรก่อนตามสูตร
ก็ตามสูตรก่อนเอาไปกินเพิ่มเติมทีหลังใช่ไหม
ครับผม
วันนี้เราก็มีแกงหน่อไม้ด้วยนะครับ ที่ร้านมีแกงหน่อไม้มีปลาปลาดุกย่างเหมือนเดิมมีไก่ย่างเหมือนเดิมนะครับ แกงหน่อไม้
อืม
แกง
แกงฟักทอง
แกงฟักทองมีต้มปลา
ใส่ไก่ต้มปลา
มีต้มปลาช่วงนี้มีเพิ่มเติมเข้ามาพิเศษนะครับ
มีเยอะ
แจกฟรีข้าวต้มมัด
ต้มมานะครับ
เราได้มาจากวัดได้มาจากวัด
ช่วงนี้เราไปเอาข้าวสากมาจากวัด
ได้มาจากวัดข้าวต้มมัดแล้วก็กระยาศาสตร์สนองนโยบาย สุดยอด
อืม
สูตรเดิมแซ่บเหมือนเดิม
อันนี้ เดี๋ยวหาจานใส่อีกมันจะเยอะไป
ไปครับรับประทานกันครับผม สุดยอดครับในแต่ละวันก่อนก่อนที่ไปโรงงานมันวะก่อนที่ไปดำหน้าโอ้ยสุดยอดครับโอ้ก่อนที่จะไปดำนาครับผมสวัสดีครับบุท่านมูครับ。